สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ถามนิดนึงว่าในที่สุดแล้วงานประจำก็ทำอยู่ แต่พอแต่งงานปั๊บกลายเป็นคนขายไข่ไก่ไปซะงั้น
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นเถ้าแก่มีกิจการเป็นของตัวเองเลย
ครับผม
เป็นไงบ้างช่วงแรกของการขายไข่ไก่
ขายดีมากค่ะอาจารย์เพราะว่าปกติแล้วอะที่มาบตาพุดนะคะ
ครับ
ทุกเย็นเนี่ยลูก
ครับ
เอ่อจะมีคนงานเยอะมากนะคะนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยทุกครอบครัวจะต้องถือไข่
อืม มันเป็นอาหารประจำบ้านอ่ะ
ใช่
คือถ้า
ครับผม
ค่ะ
เป็นผมเนี่ยตู้เย็นเปิดมามันต้องมีไข่ไก่อ่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเราขายของที่ทุกคนต้องกินทุกคนต้องใช้
ใช่
เอ๊ะดูดูไปมันก็น่าจะไปได้ดีนะ
ค่ะ
เป็นไงฮะช่วงแรกนี่เงินเข้ากระเป๋าพุบพับพุบพับเลย
ไปอือหือ ดีมากค่ะไข่ของเรานะคะ
ครับ
ก็คือสองอาทิตย์เนี่ยต้องไปไอไปรับเองนะคะ ก็คือต้องสองครั้งต้องเพิ่มรอบเที่ยวของที่เราไปรับไข่อะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่ามันไม่พอให้ขายให้กับลูกค้า
ครับ ครับคุณอำนวยกิจการดีขนาดนี้ตอนนั้นยิ้มออกเลยสิ
ค่ะ
ยิ้มออกเลยครับผม
ครับ แล้ววางแผนยังไงต่อไป เพราะว่ามันก็ขายดี
จริงๆตอนนั้นเริ่มจะขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็รับออเดอร์คือคือขายส่งด้วยตอนนั้นช่วงนั้น
ครับ ครับ มันไม่น่าที่จะมีเขาเรียกว่าโอกาสหรือมีความเสี่ยงอะไรนะเพราะไข่ไก่จะว่าไปมันเป็นของจำเป็นต้องกินต้องใช้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในที่สุดไอ้ที่ขายดีๆกำลังไปได้ดีเนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ครับผม
มันคือเหตุการณ์อะไรฮะ
ก็เมื่อย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใช่ไหมคะเกิดวิกฤตไข้หวัดนก
ครับ
ก่อนที่จะเกิดวิกฤตนะคะ กิจการเราเริ่มใหญ่โตขึ้น ซื้อเครื่องคัดไข่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
เครื่องหนึ่งนะคะ หนึ่งแสนบาท
อืม
ลงที่ร้านเลยเพื่อเพื่อเราจะได้ส่งออเดอร์ลูกค้าได้ทัน
ครับ
นะคะ มาคัดกัน แต่พอเกิดวิกฤตปุ๊บ ทั้งเครื่องทั้งไข่ อือหือ ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ วันนี้นะคะเราเราลงมือเนี่ยซื้อไข่ไปสองแสนเนี่ยค่ะ เอาเข้ามาในร้านเนี่ย มันไข่มันคือนิ่งเลยค่ะ ไม่ไม่มีกระดิกออกไปจากร้านสักหนึ่งฟองเลยในช่วงวิกฤตไข้หวัดนกอ่ะ เพราะว่าทุกคนกลัวหมดเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าปีนั้นรู้สึกว่ามันจะเป็นปีแรก
เท่ากับว่าไข้หวัดนกคือจุดเริ่มต้น
ครับผม
ที่ทำให้ไข่ที่ซื้อมาขายไม่ออก ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกครับผม
ถูกค่ะ
เพราะคนกลัว เมื่อไข่ขายไม่ออกเนี่ย ตอนนั้นมูลค่าของไข่ไก่ที่อยู่ในสต็อกที่เราต้องดูแลเนี่ยตีเป็นเงินประมาณสักเท่าไหร่
น่าจะอยู่ประมาณสองแสนสามแสนนะคะ
สองสามแสนเลย
ค่ะ
โอ้ เรากินโทษนะ เราพูดตอนนี้เราอาจจะรู้สึกขำได้นะแล้ว
ครับผม
ค่ะ
กินไข่ทุกวันไหมฮะน่ะ
ไม่กล้ากินเหมือนกันค่ะ
ไม่กล้ากินเหมือนกัน
<laughs> เห็นไหม นี่ไง ผมก็เลยบอกว่าคนขายเองก็ไม่กล้ากินเหมือนกันแต่ไข่ไก่มันซื้อมาแล้วอ่ะ
ไม่กล้ากินเหมือนกัน ซื้อมา
ซื้อ
สอง
แล้ว
แล้วค่ะ
สามแสนเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
เราเราขายเรายังไม่กล้ากิน
เต็มบ้านเต็มลงหมดเลย
เราหาทางออกให้กับวิกฤตครั้งนี้ยังไงฮะ
จริงๆเราเราเราจากเราซื้อมาแผงละหกสิบบาทเราขายสามสิบบาท
ครับ ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งครึ่งครึ่งเลย
ครับ ครับ
เพราะว่า
พอเรา เราแก้ทางออกแบบนี้ แต่ในที่สุดเราหนีภาวะขาดทุนไม่ได้
ไม่ได้
แล้ว แล้วทราบว่าส่วนหนึ่งการแก้ปัญหาเนี่ย มีการนำบัตรเครดิตเข้ามาใช้เป็นการแก้ปัญหาด้วยอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
ก็พอเรารู้สึกว่าเราขายไข่แล้วรู้สึกว่ามันขายดีขึ้นใช่ไหมคะ
อืม
ในคุณอำนวยมีบัตรเครดิตอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็รูดค่ะรูดเอาเงินสดเพื่อไปซื้อไข่
รูด ครับเอามาเป็นทุน
นะคะ เป็นทุนเพื่อ
เอาเป็นทุน
เออ
จะทำให้กิจการเราใหญ่มากขึ้น
สำรอง
ครับ
ค่ะแต่มันไม่เป็นอย่างที่ฝัน
นั่นเท่ากับว่าไข้หวัดนกเนี่ยเป็นวิกฤตหนึ่งอย่าง
ครับผม ครับผม
บวกกับเอาบัตรเครดิตไปเป็นต้นทุน
ใช่ค่ะ
ต้นทุน
เป็นวิกฤตอย่างที่สอง
ครับผม
โคจรมาเจอกันสองคนสามีภรรยาหันหน้ามองหน้ากันแล้วคิดยังไงอยู่ฮะตอนนั้น ทั้งบัตรเครดิตทั้งไข้หวัดนก
แย่แน่ๆค่ะ
แย่แน่ๆ เห็นว่าไม่กล้ารับโทรศัพท์เลย
อ่าใช่ค่ะถ้าเบอร์ศูนย์สองมานะคะมันเครียดขึ้นทันทีศูนย์สองนี่หมายถึงว่าต้องเป็นบัตรเครดิตแน่ๆเลยมันมาอีกแล้วจนผวาค่ะจะดูโทรศัพท์อุ้ยศูนย์สองอีกแล้ว
อืม
เพราะเขาต้องโทรทวงหนี้เรา
ครับ แปลว่าชีวิตเนี่ยจะรับแต่เฉพาะรหัสของเอ่อเบอร์หนึ่งเบอร์มือถือ หรือสองรหัสของจังหวัดนั้นๆ แต่พอเป็นศูนย์สองนี่บัตรเครดิตเลย
ไม่นะคะแต่เวลาเขาโทรมากๆแล้วถ้าเราไม่รับศูนย์สองนะคะเขาใช้เบอร์มือถือค่ะ
เออ
อาจารย์
ครับผม
สรุปแล้วก็น่ากลัวอยู่ดี
รับ <laughs> ค่ะ
ครับผม
แต่เราก็ชีวิตคนก็ไม่อับจนหนทางไปซะทีเดียว
ใช่ค่ะ
ในที่สุดเรายอมรับว่าเราเจอปัญหา
ครับผม
แต่เราก็ยังแสวงหาอาชีพอื่นๆอยู่ ถูกไหมครับมีทำอาชีพอื่นอีกไหมฮะ
ครับผมครับผม
นอกเหนือจากการขายไข่ไก่ ไม่มีละ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วครับผม
ก็มาเจอ Giffarine
ใช่ค่ะ
เออ มาเจอได้ยังไง
ก็ระหว่างที่ขายไข่อยู่อะค่ะเจอ upline นะคะคุณสมพรแล้วก็คุณรัชนีดันก้อนเนี่ยค่ะท่านได้มาแนะนำไว้ว่าเอออันนี้คือธุรกิจ
ครับ
Giffarine ถามว่าสนใจไหมไม่ได้สนใจเลยแต่สมัครด้วยความเกรงใจค่ะก็รับโอกาสนั้นไว้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ลองใช้สินค้าดูนะคะใช้สินค้ารู้สึกว่าเออโอเคประทับใจ
ครับ
สามารถใช้ได้แล้วทำให้แบบผิวพรรณเราเปลี่ยนนะคะ
ครับ
ก็เลยก็เลยโอเคแต่แต่ถามว่าทำธุรกิจไหมไม่ทำค่ะ
อืม
เพราะว่าเรามองไม่เห็น
เราก็ได้แต่สมัครด้วยความเกรงใจ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้คิดมีอารมณ์อยากจะทำธุรกิจเลย
ไม่ค่ะ
ครับผม
เกรงใจซื้อของก็ยังแทบจะไม่อยากจะซื้อด้วยซ้ำไปตอนนั้น
ให้ให้ upline จัดให้ด้วยค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทอะค่ะ
ให้ upline จัดให้อะไรก็ได้เอามาเถอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ในที่สุดเราเป็นสมาชิกแล้ว แต่ไม่อยากทำธุรกิจ อารมณ์ทำธุรกิจไม่มา อ่าไม่มา
ครับผม
แล้วมาเริ่มนึกถึงว่ามันสามารถเป็นอาชีพได้ ทำเป็นธุรกิจได้ตอนไหน
อืม
ใครเป็นคนคิดอยากจะทำก่อนสองคนนี้
ตอนนั้นคุณนิพาพรเขาเขาคิดอยากทำก่อน
เออ ทำไมคุณนิพาพรถึงอยากทำ Giffarine ก่อน
ก็มีโอกาสได้ร่วมประชุมงานประจำปีค่ะ
ครับ
เมื่อตอนครบรอบแปดปีครึ่งนะคะโดยมากับ
ครับ
upline นี่แหละเขาชวนมาเกรงใจค่ะก็มามาปุ๊บมาเจอบรรยากาศที่ผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะได้ประดับเกียรติยศในตำแหน่งแกรนด์พาราไดซ์ค่ะ
ครับ ครับ
มันรู้สึกว่าโอ้ยยิ่งใหญ่นะคะความรู้สึกว่าอุ้ยถ้าถ้าเขาไม่มาอยู่ใน
ครับ
Giffarine เนี่ยใครจะจัดงานให้เขายิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับ
มันทำให้รู้สึกว่าถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้
ครับ
นะคะแล้วช่วงนั้นเราก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินแล้วด้วยเลยมองเห็นนะคะว่ามันก็น่าจะเป็นโอกาสอย่างหนึ่ง
อืม นานไหมจากวันที่สมัครกับวันที่อยากทำธุรกิจ อารมณ์อยากทำธุรกิจนับจากวันที่สมัครห่างกันกี่เดือน
อืมไม่นานค่ะอาจารย์จังหวะโชคดีที่มีงานครบรอบแปดปีครึ่งพอดี
อ๋อ เออถ้าทิ้งช่วงไปนานนี่เสียดายแย่เลยนะฮะ
เสียดายครับผม
ค่ะ
พอเรามางานงานครบรอบปีของบริษัทที่เขาจัดที่ไบเทค
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราเห็นอะไรในงานนั้น
ก็เห็นความสำเร็จนะคะที่
มีคนขึ้นเวที
ใช่ค่ะใช่
มีคนประสบความสำเร็จ
แล้วปีนั้นนะคะคุณเมียง
ครับ
รับแกนพาราไดซ์อ่ะแล้วพอเห็นประวัติของท่านนะคะแล้วคุณหมอจัดงานให้แบบมีเสียงม้าโอ้โหกึกก้องฮอมากมันรู้สึกทำว่าโอ้โห
อืม ครับ
มันเป็นธุรกิจที่น่าทำมันรู้สึกภูมิใจแทนเขาอะค่ะ
ครับ
ก็เลยพอกลับไปปุ๊บตัดสินใจทำเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตก็ว่าได้
ครับผม
พอคุณนิพาพรกลับมาจากงานที่ไบเทค อารมณ์อยากทำธุรกิจเกิดแล้ว คุณอำนวยผู้เป็นสามีฮะ
ครับผม
ภรรยาอยากทำแล้ว Giffarine ทีนี้เป็นไงฮะ เขาบอกว่า ภรรยาว่าไงก็ว่างั้น
จริงๆตอนนั้นคุณรัตดาวันเข้ามามามาในเรื่องของ
คุณระดาวันคือแกรนด์พาราไดซ์
แกรนด์พาราไดซ์
ใช่ค่ะ
โอเค
มาแนะนำเรื่องว่าทำรายได้ ตั้งแต่บาทถึงแสน
เขาก็มาเล่าให้ฟังแล้ว
เล่าให้ฟัง
เล่าค่ะ
เออ
ตอนนั้นก็สนใจแต่ว่าตอนนั้นแฟนรู้สึกว่าจะซื้อสินค้าใช้พันกว่าบาทจะเดือนแรกจะได้ค่าคอมสี่บาทห้าสิบตอนนั้นยังเฉยๆอยู่
ครับ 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 แต่พอคุณนิพาพรกลับไปไปเล่าให้สามีฟังไหมว่า
อ๋อเขามาด้วยค่ะ
อ๋อ มาด้วยกัน
ไปด้วยกันครับ
มาด้วยกันค่ะ
สรุปแล้วตัดสินใจแล้วจับมือกันสามีภรรยาจะลุย
ครับ
ค่ะ
นะครับตอนลุยเนี่ยหวังไหมครับ
ผม
ว่า Giffarine เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองท่านได้ ตอนเริ่มต้นทำเขาบอกคนเราถ้าเริ่มต้นด้วยความหวังแล้วจะสนุก ตอนนั้นคาดหวังอะไรจาก Giffarine รายได้เท่าไหร่ อยากได้อะไรจากกิฟฟารีน
จริงๆแล้วถามว่าตอนนั้น หวังไหม มันก็เป็นส่วนน้อยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่หวังก็คืออิสรภาพมากกว่า
ครับ
เพราะว่าปกตินะคะขายไข่เราก็ต้องเฝ้าร้านอยู่แล้ว
อืม
ส่วนคุณอำนวยนะคะก็จะไม่มีวันหยุดเลย
อืม
เขาต้องอยู่กับโรงงานเขาตลอดนะคะสงสัยจะเป็นโรงงานของเขาอะค่ะเขาต้องดูแลของเขาตลอดมันเหมือนไม่มีเวลาที่จะ
<laughs>
มาเจอกันหรืออะไรไงเงี้ยค่ะมันรู้สึกอึดอัด
อ่าฮะ
พอมา Giffarine รู้สึกมันเหมือนมีอิสรภาพนะคะที่ตัดสินใจ
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยด้วยค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยก็มีขอโทษนะฮะทวนนิดนึงว่ามีหนี้สินนั่นแหละ
ครับผม
จากการจากการขายไข่
ครับผม
แต่ว่ามาทำ
ค่ะ
Giffarine เพราะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะนะ
ครับผม
ว่ามันมองเห็นแล้วว่า เฮ้ย มันจะทำให้อย่างน้อยที่สุดเรามีเวลามากขึ้น
ค่ะ
มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตบางสิ่งบางอย่างมากขึ้น
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวรายได้อาจจะเป็นตัวตามมาอีกทีนึง แต่อิสรภาพน่าจะมาก่อน
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่า แล้วทั้งสองท่านเนี่ยเริ่มต้นลุย Giffarine ทำงานอย่างไรบ้าง และในที่สุดไอ้อิสรภาพที่หวังไว้เนี่ยนะครับ มันเป็นความจริงเมื่อไหร่ ช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ ครับ
ตอนนี้ยังนึกอยู่เลยว่าถ้าเราทำงาน Giffarine เหมือนที่เราทำงานประจำอะค่ะ
ครับ
โอ้โหไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ตรงไหนเลย
เออ
ใช่ไหมคะตอนนี้ทำ
ฮะ
Giffarine อะถามว่าทำเต็มแปดชั่วโมงไหมไม่ถึงค่ะ
ครับ
แต่ว่าโอ้โหผลตอบแทนเยอะมาก
ครับ